คำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตาราศีเมษ ในช่วงวันที่ 20 มกราคม ถึงวันที่ 31 มกราคม ในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ จะมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาทำให้ท่านใจฟู มีบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้ท่านนั้นรู้สึกดี มีโอกาสเกิดขึ้นสูงเลยทีเดียว สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตา ในช่องคืนวันโกน Channel สำหรับทิศทางดวงเกณฑ์ดวงของชาวราศีเมษในช่วงวันที่ 20 มกราคมเป็นต้นไป ดูเหมือนว่าเกณฑ์ดวงชะตาของท่านนับแต่นี้จะมีเรื่องราวดีๆนั้นเข้ามาในดวงชะตาชีวิตของท่าน ดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้นจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ จะเปลี่ยนจากที่เคยเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ อะไรที่ผ่านมานั้นเกิดติดขัดในหลายๆเรื่อง มีปัญหาสารพัดสารเพ ชาวราศีเมษตัวท่านในช่วงถัดจากนี้จะได้พลังจากดวงดาวหลายดวงที่เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาเสริมในหลายๆด้าน และจะค่อยๆพลิกดวงชะตาของท่าน ชาวราศีเมษต่อจากนี้ไปดวงของท่านจะดีกว่าภาพรวมในปีที่แล้วเป็นอย่างมาก ชาวราศีเมษในช่วงที่ผ่านมาท่านอาจจะพบเจอกับปัญหาที่เข้ามารุมเร้า บางครั้งอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเลย ไม่ว่าจะเป็นการเงินที่ผ่านมาชาวราศีเมษนั้น ตามลักษณะนิสัยของท่าน ชาวราศีเมษค่อนข้างที่จะเก่งในเรื่องการหาเงิน ท่านจะมีความคิดมีไอเดียที่แตกต่างจากคนอื่น สายตาท่านความคิดท่านนั้นจะมองหาช่องทางการทำเงินได้อย่างดีเยี่ยม แต่เงินที่หามาได้นั้นส่วนใหญ่ตัวท่านก็จะมีรายจ่ายมารออยู่เสมอ รายจ่ายในส่วนของครอบครัวก็ส่วนหนึ่ง รายจ่ายของตัวเองก็ส่วนหนึ่ง และจะมีรายจ่ายยิบย่อยจิปาถะเกิดจากบุคคลอื่น ตัวท่านต้องเข้าไปมีส่วนรับผิดชอบก็มีเช่นกัน เหมือนเงินที่จ่ายออกไปน้อยก็จริง แต่ก็จ่ายออกไปบ่อยและถี่อย่างมากในช่วงที่ผ่านมาสำหรับชาวราศีเมษค่อนข้างที่ตัวท่านนั้นจะมีนิสัยที่ถือว่ามีความรับผิดชอบสูง หากได้รับมอบหมาย หรือตัวท่านนั้นเป็นคนที่ดูแลครอบครัว ท่านก็จะเป็นเสาหลักของบ้านได้อย่างดีเยี่ยม แต่นิสัยของชาวราศีเมษเป็นคนที่ชอบสงสารคนอื่น เห็นอกเห็นใจคนอื่น เห็นคนใกล้ชิดหรือญาติพี่น้องคนใกล้ตัวลำบากไม่ได้ ท่านก็จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลืออยู่บ่อยครั้ง จนในบางครั้งทำให้คนรอบข้างหรือคนใกล้ชิดคนที่อยู่รอบตัวท่านนั้น เห็นว่าท่านเป็นคนใจดีใจอ่อนจุดนี้จึงเป็นเหตุให้เขาเหล่านั้นเข้ามาขอความช่วยเหลือท่านอยู่บ่อยครั้งซึ่งการช่วยเหลือของชาวราศีเมษในบางครั้งบางคราวนั้นอาจทำให้ตัวท่านนั้นลำบากอกลำบากใจกลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็เกิดขึ้นกับท่านอยู่บ่อยครั้งหรือบางคนที่ชาวราศีเมษเคยช่วยเหลือไว้อาจจะหนีหน้าหนีตาหรืออาจจะไม่พบเจอกันอีกเลยซึ่งหลายๆอย่างอาจทำให้ชาวราศีเมษรู้สึกเหนื่อยหน่ายใจในหลายๆเรื่อง หนี้สินตัวท่านนั้นก็ต้องรับผิดชอบแทนคนอื่นรวมไปถึงเงินเก็บเงินออมของท่านนั้นในตอนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องหยิบจ่ายให้กับคนอื่นก็ถือว่าหลังจากนี้ไปชาวราศีเมษตัวท่านตั้งหลักเอาใหม่อะไรที่ผ่านไปแล้วให้ผ่านไปดวงชะตาของท่านในช่วงภาพรวมปี 2568 จะเป็นอีกหนึ่งปีที่ดีสำหรับท่านจะเป็นอีกหนึ่งปีที่ใจดีสำหรับชาวราศีเมษเป็นที่สุดมีโอกาสที่ท่านจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ แต่ท่านนั้นจะต้องใจแข็งรู้จักการปฏิเสธให้เป็นเชื่อว่าตัวท่านนั้นในปีนี้จะดีกว่าปีที่แล้วอย่างแน่นอนสำหรับการงานของชาวราศีเมษในช่วงก่อนจะผ่านพ้นเดือนมกราคมการงานของชาวราศีเมษด้วยบุคลิกและนิสัยของท่านนั้นเป็นคนที่จริงจังกับงานได้รับมอบหมายงานอะไรมาแล้วท่านก็จะทำอย่างเต็มที่ ค่อนข้างที่จะดูโดดเด่นเหนือกว่าคนอื่น ก็ขอให้ท่านระวังดาบสองคมทำให้เพื่อนร่วมงานนั้นอาจจะมีการพูดจาหรืออาจจะมีถ้อยคำที่ทำให้ตัวท่านรู้สึกไม่ดีรู้สึกกังวลใจ หรือเกิดพลังลบได้หรือในบางครั้งบางคราวท่านอาจจะไม่ได้รับความร่วมมือกับเพื่อนร่วมงานมากนัก ระวังจะมีการอิจฉาริษยากันก็ขอให้ท่านทำงานของท่านให้อย่างเต็มที่และในตอนนี้ชาวราศีเมษขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องคำพูดในสถานที่ทำงานให้ดีการที่ท่านจะพูดถึงบุคคลที่3หรือกล่าวถึงบุคคลอื่นขอให้ท่านเน้นย้ำความหมายให้ดีระวังคนที่ได้ยินได้ฟังหรือต้นทางกับปลายทางนั้นจะเข้าใจความหมายผิดพลาดจนทำให้เกิดปัญหาขอให้ท่านให้ความสำคัญให้ดีและชาวราศีเมษหากตัวท่านมีความคิดมีแบบแผนมีไอเดียเกี่ยวกับงานไม่ว่าจะเป็นงานต่างๆขอให้ท่านนั้นเก็บความลับเก็บไอเดียของท่านให้ดีระวังไอเดียของท่านความคิดของท่านนั้นจะถูกขโมยจะถูกก๊อปปี้จะถูกลอกเลียนแบบ ขอให้ท่านให้ความสำคัญในจุดนี้ให้ดี โดยภาพรวมการงานของท่านท่านก็ยังได้การสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ก็จะมีแต่เพื่อนร่วมงานบางคนบางกลุ่มที่มีอารมณ์อิจฉาริษยา ก็เป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นขอให้ท่านทำใจให้หนักแน่นเข้าไว้เชื่อว่า ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และสำหรับการเงินของชาวราศีเมษชาวราศีเมษนั้นตัวท่านย่อมรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะเก่งในด้านการหาเงินการหาเงินของชาวราศีเมษนั้นต้องบอกว่าตัวท่านมีลักษณะพิเศษมีความพิเศษอยู่ในตัวท่านสามารถมองเห็นจุดที่จะสร้างเงินสร้างทองได้แตกต่างจากคนอื่น รวมถึงตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในการสร้างเงินสร้างทองไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านจะมีความสามารถทำงานพิเศษจ็อบงานพิเศษ ก็เรียกได้ว่าคนรอบตัวท่านคนรอบข้างท่านจะมองว่าท่านเป็นคนมีเงินเป็นคนรวย มีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะไม่ค่อยได้ใช้เงินที่ตัวท่านหามาได้ก็จะมีคนพร้อมที่จะขอพร้อมที่จะยืมอยู่รอบตัวท่าน ซึ่งหากท่านจะช่วยเหลือก็ขอให้ท่านนั้นพิจารณาเป็นรายบุคคลคนที่เคยช่วยเหลือกันมาคนที่เคยเกื้อหนุนเคยอุปถัมภ์กันมาก็ขอให้ท่านช่วยเหลือกลับคืนแต่หากคนที่คิดไม่ดีหวังไม่ซื่อกับท่านก็ขอให้ท่านกล้าที่จะปฏิเสธเพราะมีโอกาสที่ท่านจะเดือดร้อนจากการช่วยเหลือคนอื่นได้เช่นกัน และการเงินของชาวราศีเมษนอกจากความสามารถของท่านที่ท่านใช้ความสามารถสร้างเงินสร้างทองได้แล้วนั้นมีโอกาสที่สิ่งของที่ท่านอยากจะขาย อยากจะเปลี่ยนถ่ายย้ายโอนมีเกณฑ์ที่สิ่งของเหล่านั้นท่านจะได้เปลี่ยนถ่ายย้ายโอนสมดังตั้งใจ มีโอกาสที่ท่านจะปิดการขายหรือแม้แต่สิ่งของบางสิ่งบางอย่างท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้ปล่อยให้คนอื่นเขาเช่าต่อ ก็มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เงินเข้ามาหมุนเวียนใช้จ่ายในครอบครัวหรือใช้จ่ายของตัวเองก็ถือว่าจะเป็นการแบ่งเบาภาระได้ในส่วนหนึ่ง และยังคงรวมไปถึง ดวงของชาวราศีเมษในช่วงปลายเดือนมกราคมหรืออย่างช้าต้นเดือนกุมภาพันธ์ มีเกณฑ์มีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้โชคใหญ่มีโอกาสที่ท่านจะได้ส้มหล่นก็ถือว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นกับท่านโชคลาภจะเป็นสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวท่านเป็นเลขมงคลที่อยู่ในการใช้ชีวิตประจำวันของท่านไม่ว่าจะเป็นเลขที่บ้านเลขประจำตัวเลขวันครบรอบต่างๆก็ถือว่าเป็นเลขมงคลที่จะนำพาโชคลาภนำพาเงินทองมาสู่กระเป๋าสตางค์ของท่านก็ถือว่ามีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษในช่วงถัดจากนี้เป็นต้นไป และสำหรับด้านความรักของชาวราศีเมษก็ต้องบอกว่าในตอนนี้ดูเหมือนปัญหาต่างๆปัญหาหนักอกหนักใจก็ได้ผ่านพ้นมาแล้วหลังจากนี้ไปดูเหมือนว่าชาวราศีเมษไม่ค่อยมีอะไรที่หนักอกหนักใจเกี่ยวกับความรักแต่จะมีก็คือเพียงคำพูดขอให้ชาวราศีเมษระมัดระวังคำพูดบางคำอาจจะเป็นคำพูดที่ทำให้คนที่ได้ยินได้ฟังนั้นรู้สึกไม่ดีอาจจะเป็นคำพูดที่ฝังใจ ขอให้ท่านนั้นระมัดระวังคำพูดการใช้คำพูดกับคนรักสามีภรรยา ขอให้ใช้คำพูดที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยเป็นคำพูดที่ฟังแล้วรู้สึกดีรู้สึกเกิดพลังบวกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีตามมาอย่างแน่นอน และสำหรับด้านสุขภาพของชาวราศีเมษในช่วงปลายเดือนมกราคม ชาวราศีเมษในช่วงปลายเดือนนี้ขอให้ท่านระมัดระวังการลื่นการล้มให้ดีมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้รับบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นการกระแทกการล้มการลื่นสิ่งนี้ต้องระวังให้ดีหากสำหรับคนสูงอายุผู้สูงอายุ ขอให้ท่านนั้นระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษมีโอกาสที่อาจจะทำให้กระดูกซ้นกระดูกแตกข้อเคล็ดมีโอกาสจะเกิดขึ้นกับท่านได้ และยังคงรวมไปถึงชาวราศีเมษในช่วงปลายเดือนมกราคมขอให้ท่านระมัดระวังมีโอกาสที่ท่านจะได้รับบาดเจ็บจากของมีคมระมัดระวังให้ดียิ่งการทำงานอยู่ในจุดที่เสี่ยงจุดที่อันตราย ก็ขอให้ท่านให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษระวังมีดระวังของมีคมระวังกรรไกรให้ดีมีโอกาสจะทำอันตรายกับตัวท่านก็ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมษในช่วงปลายเดือนมกราคมภาพรวมนั้นก็มีทั้งเรื่องดีๆที่จะทำให้ท่านนั้นใจฟูมีเกณฑ์ที่จะทำให้ท่านนั้นได้รับพลังงานบวก และก็มีบางเรื่องบางสิ่งที่ท่านนั้นต้องให้ความสำคัญระมัดระวังให้ดีก็จะมีเกิดขึ้นเช่นกัน ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับ การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ หากเราคิดดีทำดีเราพูดดี เราก็จะพบเจอกับเรื่องดีๆพบเจอกับเรื่องที่เป็นมงคลที่อยู่รายล้อมรอบตัวเรา ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมปรารถนา แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ